องค์กรภาคเอกชน สาธารณกุศลเฟื่องฟูเมื่อไรก็แล้วแต่ นั่นแสดงว่าการบริหารราชการแผ่นดินนั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ระบบการปกครองประเทศไทย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ถือว่าเป็นสถาบันหลักของบ้านนี้เมืองนี้ วันนี้การบริหารราชการแผ่นดิน ทุกยุคทุกสมัยจะพิสูจน์ว่าการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเจริญรุ่งเรืองดีหรือไม่ ให้สังเกตได้จากการที่มีหน่วยงานองค์กรภาคเอกชน สาธารณกุศล เฟื่องฟู เมื่อไรก็แล้วแต่ นั่นแสดงว่าการบริหารราชการแผ่นดินนั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิต มีคนบาดเจ็บสาหัส เราโทรแจ้งความ 191 ใครมาถึงที่เกิดเหตุก่อนกันครับ จะเห็นได้ว่าจะเป็นเจ้าที่อาสาสมัครมาถึงก่อน หลังจากนั้นเจ้าที่ตำรวจก็จะตามมาใช่หรือไม่ ถ้าเป็นใน